ครับท่านผู้ชมทุกท่าน
แล้ว ที่สาม ต่อ
วันนี้ผมจะมาสอน
ไป
combo
ที่นี้ก็แบบไม่ค่อยเยอะนะแค่เพิ่มมาสอง skill ของตัวเมื่อกี้นี้นะทุกคนส่วนไมโกะมันก็ยังไม่มานะทุกคน
ไอเมงุมินะ เดี๋ยวผมให้ดูท่าแรกกันเลยท่าแรกเป็นดาบนะ ก็ ดาบ
skill skill เดิมเหมือนเดิมเฮ้ยเพิ่มมาทำไมไมโกะ
ท่านี้มันจะป้องกันไม่ได้นะครับ ทุกคนมันจะป้องกันไม่ได้นะ พูดง่ายๆคือมันจะป้องกันไม่ได้
ขี่นกก่อน
ส่วนท่าที่สองเอาไว้
นก
combo กับดาบพอฟันเสร็จแล้วก็ใช้หมาต่อย
มันไม่มี damage นะทุกคนแค่แบบ ต่อย
ท่าที่สาม
หมากัดหมากัด
ก็ อย่างนี้เลยเอากบมา
ไม่จริงวะ เออกูได้นกด้วยมาแจมด้วย
เออพอแค่นั้น ท่าที่สี่ก็ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
คือมาล้างกูมา
และมันจะเพิ่มไอ้สีแดงๆเยอะด้วยนะ
มีนกมาทำกู
เยอะอยู่ แต่ถ้าเอ่อ
นะทุกคนถ้าทุกคนอยากดูคลิป
ถ้าเราใช้แบบไม่โดนศัตรูมันก็จะขี่หนีเอาไว้หนีได้อะ
นี้นะทุกคนคลิปนี้ผมตัวนั้นน่าจะลงวันที่สิบสามนะคือวันเกิดผมพอดีนะทุกคนวันที่สิบสามมิถุนายนนี้นะทุกคน
อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมสอน combo รอให้ skill ไป cooldown เสร็จแป๊บนึงเด้อ
ผมก็ขอให้ทุกคนไปติดตามช่องผมเนี่ยมีความสุขกันทุกคนนะทุกคน
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย เอาปืนมาปืน
อืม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 
โอ้ไม่ใช่ไม่ตกจะกินคุย
อืมไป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 มันตายแล้ว
ดิไอ้ทุกคนก็ rework เรื่องการ dash ใหม่ด้วยนะทุกคนแล้วก็แบบ
มัน
buff nerf แต่ละตัวคือแบบ buff nerf แบบส่วนใหญ่จะเป็น
อัปเดตยังเนี่ย ไอ เนี่ย
nerf นะทุกคน
มา
nerf หนักมากนะแต่ละตัวเนี่ย
ท่าแรก
โอ้
เดี๋ยวผมสอน combo ก่อน
โอ้โห โอ้โหโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เอ้า
โอ้
ไม่ได้สื่อ
โอ้โอ้ อ้าวไม่โดน โอ้ยโดน
ก็ ใช้กบนะ
สองสาม
ทุกคนต้องใช้กบ
เรียบร้อยโดน
เอ้า
ไอ้สัตว์ต่อ
ไม่โดนไอบอทมันไอ้นี่เอาใหม่เอาใหม่สอน
หมาไปหมา
combo ใหม่ก็ได้วะ ถ้าเป็นคนมันจะได้นะ แต่ใครที่ทำได้นี่คือเก่งมาก
เออ แล้ว
เอ้า
แล้วแล้ว เฮ้ยเฮียตก
คือมันอัปเดตแล้วมันไม่สามารถทำงานได้หรอก
สองตัว
งั้นเดี๋ยวสอน combo แบบปกติหน่อยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เออแพ้หรอก
ก็เต็มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสอน combo
ตายแล้วบอกเลย
แรก สามครั้งแล้วก็
โอ้
ใช้ดาบ
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็ใช้ท่านี้ต่อ
เอาเอา
แล้วก็เดินข้างหน้านะ
บอกว่า
มันก็จะได้เองอะถ้าถ้าใช้กับคนมันจะได้นะทุกคน
ทำได้จริงๆ
แต่อันนี้ถ้าผมสอนแบบมาตรฐานเลยคือทำตาม YouTube เอา
อืมโอเค
ผมสอนแบบมาตรฐานก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ก็ยังไม่มี finish เลยทุกคน กันแพ้
อืมนี่เน่โดนตบอัดพื้น
ไม่ได้ ตัวนี้เนี่ยมันมี skill กันได้สาม skill เลยทุกคนแต่ skill หนึ่งกันไม่ได้นะ
พูดพี่ทำหน้าหลุดได้ยัง
หมากัดกัดต่อ
คนละหมาพี่อันนี้กบ
อุ้ย โอ้ย มึงมึงกระตือกู
ก็ถ้าตามความคิดของผมเลยคือ
เขาเดินตาม
ต่อยอย่างเงี้ยต้องกดล็อกนะหนึ่งสองสามแล้วก็อย่างนี้ต่อหนึ่ง
อุ้ยแรงแรง โอ้ย
แล้วก็ กลับมา
โอ้ย โอ้ย
ไปดีหมา
เออเอาเหี้ยลืมพูด
อะไรนะ
โอ้
เดี๋ยวทำผิดไม่ขยับอีก
หมาเจ็บหมากู
โคตรโกรธเลย
ตายแล้วตาย นี่อันติก็ยังไม่มาอันติทุกคนคิดว่าจะมี
ยอมรอแป๊บนึง
skill เสกมโหระกามไหมทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนถ้าใครมาจากอนาคตนะทุกคนสามารถบอกผมได้นะทุกคนว่ามี
แม่งอ่ะเดี๋ยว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 ไอ้นุ่นอยู่ไหน
มโหระกามไหม เชื่อมีคนแบบจากในอนาคตมานะแบบมีคอมเมนต์แบบ
อ้าวทำไมมันเป็นงั้นน่ะ เนี่ย
คิดว่าเก่าว่าเอ้ยผมรู้นานแล้วครับ
ทำไมกลางอาณาเขต
นี่
ไม่ใช่อาณาเขต
อ๋อ
มองไม่เห็นตาไม่ดีมันมีแปลงร่างหรือยัง ไม่รู้ดิ ว่าท่าคอมโบที่ผมจะสอนแนะนำเลยหนึ่งสองสามอย่างนี้สามครั้งใช้ได้
โอ้เปลี่ยนตัวไหมเมงุมิเหรอ
ก็
ขา
ไปหมา ไม่มีนี่มา
ไม่ทัน
แล้วก็พุ่งไป
เด้ง
พุ่งไปนะ
ยังไง
อย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเครื่องผมแหลกไม่มีอะไรหรอกครับผู้ชม พุ่งไปแล้วก็ใช้ท่าสี่ต่อเลยกดต่อยสามครั้งแล้วค่อยใช้ท่าสี่ มีแปลงร่างยัง
บอกทันบอก
ไม่มีแฮะ ร้อยเขาอัปเดตนานแค่ไหนเนี่ยไอตัวนี้ พูดถึงรีวิวตัวนี้เลยด้วยเลยละกันนะ
ฮีโร่
สำหรับใครที่อยากเห็นตัวนี้ท่าของมัน
ฮีโร่ผลิต
ก็
อ่าเขาเขาเท่แบบ
ถ้าตายไม่มีอะไรนะก็เนี่ย ชึบแค่นี้
ใช้
แค่นี้นะครับวันสำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้เลยครับบ๊ายบายแป๊บนึงผมลืมลืมรีวิวท่านี้เลย
โดน
ไว้หนีได้แล้วมันบินไกลอยู่นะมันบินไปถึงครึ่งสนามได้เลยวันนี้ก็จบแค่นี้แหละบ๊ายบาย